ครับ สวัสดีครับพบครูเป่าอีกแล้วนะครับ ในช่อง SMS Music นะครับ นี่จะมาสอนเพลงของ Big Ass กับ WANYAi นะครับ ที่เขา featuring กันเนาะชื่อเพลงว่าไปไม่ถึงนะครับ เพลงนี้ก็น่าสนใจนะครับ แล้วก็อยู่ในคีย์ที่ปกติเนี่ยมือกีตาร์ก็จะไม่ค่อยได้จับมาเล่นเท่าไหร่เนาะเพราะว่าไม่รู้ว่าคอร์ดทาบเยอะหรือว่ายังไงนะครับ เพลงนี้อยู่ในคีย์ F นะครับ ก็เหมาะสำหรับที่จะฝึกในคีย์ F นะครับ เพราะว่ามีคอร์ดที่ไม่ได้ทาบเยอะนะ จริงๆในคีย์ F ก็จะมีคอร์ด F นะครับไล่ไป G minor อ่าอันนี้ทาบหน่อย แล้วก็ไป A minor นะครับ แล้วก็ B flat นะครับ B flat ก็ทาบก็ได้ B flat แล้วก็ C แล้วก็ D minor นะครับ B flat เนี่ยในนี้เขาจะจับเป็น B flat major เซเว่นนะครับ ก็จะจับเป็นแบบนี้อ่าก็ลองใช้อันนี้ก็ได้นะครับ ฝึกคอร์ดแต่ถ้าเกิดจับ B flat เต็มๆก็ได้นะครับ ก็จะมี สอง แบบ ส่วนคอร์ด F ที่เราจับกันอยู่แล้วปกตินะครับ อันนี้คือ F major เซเว่นอยู่แล้วนะครับ แล้วก็คอร์ดอื่นๆก็ G C G minor นะครับ A minor อะไรพวกนี้เราก็ได้อยู่นะครับ เพลงนี้ก็เหมาะสำหรับที่เราจะลองฝึกนะครับในคีย์อันใหม่เนาะคีย์ F โดยที่เราไม่ค่อยได้นี่เท่าไหร่นะครับ ทีนี้ในเพลงเนี่ยมันจะแบ่งเป็นแค่ สาม ท่อนหลักๆนะครับ ผมก็แบ่งเป็นท่อน verse นะครับ ท่อน hook แล้วก็ท่อน bridge นะครับ ก็จะใช้คอร์ดอยู่ประมาณ สาม เซตนี้นะครับ ความเร็วของเพลงเนี่ยก็อยู่ที่ หกสิบเจ็ด นะครับ เป็นเพลงช้า อ่าส่วนใหญ่ทั้งเพลงเนี่ยก็คือเต็มห้องหมดเลยนะครับ ก็ใช้ pattern เป็นอ่าลงลงขึ้นลงขึ้นลงลง ลงลงขึ้นลงขึ้นลงลงนะครับ ซึ่งเพลงนี้เนี่ยชัดเลยนะครับว่าใช้ pattern นี้นะครับ อ่า ลองดูนะครับ ลองฝึก pattern กันก็ได้นะครับ เป็นคอร์ด F อย่างเดียว one two three four อ่า ซึ่ง intro ก็เป็นคอร์ดนี้อยู่แล้วนะครับ โอเค ทีนี้เรามาดูในคอร์ดในท่อน verse นะครับว่ามีอะไรบ้างเนาะเดี๋ยวมาลองเล่นแล้วก็ฝึกตามไปดูนะครับ อาจจะยังไม่มีใครร้องนะ แปลกๆนิดนึง อันนี้ผมก็กำลังฝึกร้องเพลงนี้อยู่เหมือนกันนะครับอ่าลองดูนะครับท่อน verse จะมีคอร์ดประมาณนี้เริ่มด้วย B flat เลยนะครับ one two three four ไป A minor นะครับ B flat G minor ก็ B flat นะครับ จะจับเป็นตัวนี้ก็ได้ อ่าดูฮุกต่อเลยนะครับ คล้ายๆกัน ก็ แล้วก็ฮุกสองก็คอร์ดชุดเดียวกันนะครับอ่าก็ใช้คอร์ด แบบเดียวกันนะครับไปดูท่อน bridge นะครับอ่ามีท่อน bridge ด้วยนะครับอันนี้ B flat เนี่ยผมจับเป็น B flat major เซเว่นนะครับหรือจะจับเป็น B flat ตรงนี้ก็ได้นะครับ ดูท่อน bridge นะครับอ่าคอร์ดประมาณนี้เนาะ สามสี่ A minor นะครับ G minor F นะครับ B flat G minor ประมาณนี้นะครับอ่าลองดูเนาะเพราะว่าเพลงนี้ตอนแรกเนี่ยตอนแรกว่าจะเปลี่ยนคีย์ให้เหมือนกันนะครับแต่ว่ามันมีเสน่ห์ในคีย์ F อันนี้นะแล้วก็ผมก็ดูจาก เอ็ม วี เนี่ยเขาไม่ได้ใช้คาโป้หรือว่าอะไรเลยนะครับก็อยากให้ลองฝึกเนาะถ้าชอบเพลงนี้มากๆนะครับก็เป็นโอกาสดีที่เราจะได้ฝึกในคีย์ F ด้วยนะครับซึ่งมีทาบอยู่แค่ตัว G minor แค่นั้นเองนะครับอ่ากับ B flat อ่าอันนี้ก็ B flat major เซเว่นนะครับหรือจะเป็น B flat ตัวนี้ก็ได้ ตัวนี้ก็ได้นะครับได้หลายแบบนะครับก็ลองไปฝึกดูนะครับผม ก็เดี๋ยวยังไงฝากคลิปไว้ด้วยนะครับแล้วอย่าลืมดูใน part ที่สองนะครับขอบคุณครับ